สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมของขึ้นรถนะครับนะพร้อมที่จะเดินทางนะฮะสามสลึงออกงานแล้วนะครับทุกคน <laughs> เตรียมของขึ้นรถเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับไม่ได้พ่อไอ้นกเราตื่นแล้วบ่ครับ
เหรอ
พี่นกตื่นตื่นแล้วบ่
มันกำลังกินข้าว
โอ้โหเตรียม
กินข้าวแล้วก็มาแล้วมันแต่งมันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
มันเข้าในบ้านออกมาแล้วกินข้าว
อืม
กินข้าวแล้วก็มานี่แล้ว
โอ้โหมืออาชีพพี่นก
พอบอกอยู่ว่าเขามานำเด้อ
อืม
แล้วกินข้าวแล้วก็แล้ว
นี่ก็จะมีนะครับผ้าห่มไปด้วย
มานี่
มีเสื่อนะครับ แต่ว่าเอาไปนิดเดียว แต่ข้างในก็จะมีนี่ลำโพงบลูทูธก็มีเคียงด้วยตะกร้าผ้าห่มเบียร์ขากล้องของเสื้อผ้าครบ โอ้ ว่ามันไม่ได้น้อยแน่นี่เพราะว่าเอาผ้าห่มแม่น้ำมานะ มันก็เลยแบบ
สามวันบ่นี่สี่วัน
หลาย ครับพ่อเบิ่งก่อนทันแล้ว
งานแล้วก็มา
ครับผมเบียร์ตอนนี้เบียร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทางเพราะเรานัดกันแปดโมงเช้านะฮะเตรียมของขึ้น นี่บรรยากาศวันนี้ก็แบบเป็น หนาวๆนะฮะ เป็นลมๆ เป็นลมๆ เป็นหนาวๆอืมพ่อไปไสเหรอพ่อ พ่อไปไสไปไสครับ
ขึ้นไปเก็บละมันไว้คือเมื่อวานนี่ละ
อ๋อ
แต่พอจะมันตายเก็บละมันแล้วก็
อืม อืม ได้ข้ามทางนี้เลย
มันนกมามาแต่ผลก็ละต้นมันนะ
อืม ครับ
รถมาไถเอามันลงมาซะก่อน
ครับ ยังโถเอ้ยอืมอืมมาลุ้นกันว่าพี่เพชรกำลังเอาอะไรมาอีกครับเนี่ย นะฮะบรรยากาศโอ้ไอ้ยังมานอนน่ะกล้องอ๋อ สุดยอดเลยเฮานี่
สามสลึง
<laughs> ถ้ารถตู้บ่พอแท้เอาหอดเข่าไปนำ
เขาก็เอาไปนั่
เอาหอดเข่าเอาหมอของเขาไปนำหมดเด้
แมนเอาหมอของเขาไปนั่นเด้อ
บ่ธรรมดาเลย
สามสลึงเท่านั้น
ออกงาน เลยไหมก็หล่นขนาดเลยรถกับข้างล่างเดี๋ยว ถ้าถ้านั้นมีของล่างรถกับเชียล่างเลย เตรียมออกงานตอนนี้ก็รอพี่นกอยู่นะครับ รอพี่นัท
เราพี่นัทอาบน้ำพี่นก
เร็ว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  ไปนะไปตามผู้นั้นผู้นี้เจ้าของหันอาบน้ำอยู่
หนาวหนาวให้มื้อเช้านี่สิ
เอาพ่อ
ตื่นมาเลยลุกลงมาก็หนาว
ได้พ่อคือบรัดขามมานี่บรัดขามมานี่ อืม นี่ โอ้ ต้นนี้ปลูกง่ายๆ ต้น จันพามบ่ ดอกนี่ก็เริ่มเบิดละนี่ ต้นไม้ก็ปลูกหลายอยู่ทีนี้ก็นั่นแหละนี่ บรรยากาศเช้าๆที่บ้าน ครับโอ้มุมนี้สวยคนดูนี่ กระทันสิเบิดแล้วมันนี่กระทันนี่ ต้นนี้นะทุกคน คนมากินดีดีแสดงว่าแซ่บ ต้นนี้ พร้อมออกเดินทางโอ้ใบไม้เริ่มเบิดต้นแล้วพี่น้อง ใบไม้ต้นนี้มันหล่นนะครับทุกคน เกือบหมดต้นละ อืม อ่าแม่สวัสดีครับ <laughs> แม่ผู้ใหญ่ ขี่จักรยานไฟฟ้า ไปภูหลวง บ่ลืมอย่างไรนะเขาเนาะครบเบิดแล้วเนาะ สายพยานเดือมีครบเบิดแล้ว ขาไม้อันเดียวพอแล้ว อ๋ออันนี้ทับ เนี่ยเหมือนเราไปผจญภัยนะฮะ ไอ้เดี๋ยวเบียร์เอานี่ก่อน เราจะไปผจญภัยกัน โอ้นี่สาย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระเป๋าอีกทีเดียว
โอ้หมกซีรีส์แล้วนี่ หมกม่วงนะไม่นี่
ไป
นี่ นี่ยังนี่ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
โอ้ ข้าวต้ม เนาะ ไก่ไว้ให้มันโถนี่ อืมได้ไอริก
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระเป๋าอีก
มีแค่นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว เมียงเป็นเสียมาเลย โอ้เนื้อเอาก็ยังได้เนื้อเอา
เอาขอบปิดเลย
เอาฟิตไว้ดีกว่า ฟิตไว้เลย ยังไง เรียบร้อย โอเคนะก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบอมบี้ด้วยนะครับทุกท่านนะฮะมาดูกันว่า เราจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับทุกคนสวัสดีครับ